โอ้
You're standing on shaky ground. That looks like it hurt.
หิวจัดแค่นั้น เอวอย่างหวานอะบอกเลย
Do your walls keep others out? Or you in?
อัพอะไรมาไอ้หนุ่มนี่
Nothing like a fresh patch of earth to clear the head.
อัพ3นี่
Tastes like sunshine.
มาดิ กลัวมึงที่ไหนอะ กลัวมึงที่ไหนอะ ศาสตร์มาสเตอร์ยี โอเค
Taste this!
ทุกคนมันแย่แล้ววะ
Almost better than goat's milk. I'm still here.
ผมเวล2อันนั้นที่แบบตัวหน้ามันตายไป3ตัวแล้วอันนี้คือ ชีวิตผมน่าบัดซบจัดๆเลย
My learning continues. The great weaver says every lesson is a gift. Flies against the wind.
แจ่มเลย
Martyred.
ไอสัตว์กูไม่ได้เอา เฟรันมาเฉยนะไอเฮียกูเล่นโคตรยาก
What an interesting pattern. Tag, you're it! What I need is some fresh material.
Spread my words.
ไปไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ย ตอนแรกคิดว่ามีมัตเตอร์ยีตัวเดียวอาจจะไม่กด R นะแต่ว่า อยู่ไม่มีเสียง กับ
Were made for weaving.
เสียง เรียก ใครมัน
Never hurts to be prepared.
หอนใส่ไม่รู้เมื่อกี้
Fresh stone for a fresh start.
What magnificent stone.
เนี่ยคิดแบบ worst case ที่สุด
Stray too far. Just when I start to appreciate the beauty, it's time to move on.
ถ้าผมกดยาเร็วกว่านี้ผมได้คิวป่าวะ
A tribe without tradition is a flock without a shepherd.
มันไม่มีแฟลชใช่ไหม
I told you just.
Now it's I
Cannot go unpunished. My journey is not yet at an end. Each blossom is a right treasure.
โอ้ โอ้กูตายอ่ะ4 คิว นี่สารัตเอาคิวจากคนอื่นหมดเลยไม่ได้มันเอาจากผมไปตัวเดียว
Keep moving,
ต้นเกม
but my feet are on solid ground. Can't squeeze much more from this stone.
เราเห็นอะไรแปลก ดูชื่อ ผมเพิ่งเห็นชื่อไอ้ยมอไฟตัวนี้ไอ้ชื่อล็อกโซลิดไอ้สัตว์
Distance means so little when family means so much.
นี่อย่างเมน เดี๋ยวมา skill หนึ่งใส่ผมผมก็เลยยืนออกไกลๆเรียบร้อยเลย นี่ taliyah ที่เอาวันนี้มาดันสู้ไอ้นี่ไหวเฉย
Push myself harder next time.
ผมเนี่ยผมจะแตกตั้งแต่ผมเอา rune มาผิด
Those are my only true possessions. Colors.
มาดิ ไม่ชัวร์เลยฮะว่าเอาไปคุมไหม
Action without vision is a nightmare.
Did you miss
Every rock tells a story. This one might
We lock tell the story. อะไรอันตียังอ่ะ
Every pebble holds infinite potential.
ไอ้เหี้ยมันอันตีไม่โดน ไอ้เหี้ยมันแฟนตีไม่โดน โอ้
You're standing on shaky ground. That looks like it hurt.
หิวจัดแค่นั้น เอวอย่างหวานอะบอกเลย
Need to break some new ground. There's no other way. See that?
อะไรวะ ไอ้เหี้ยมันเอาติดทายาไปเล่น เร็วเร็ว สวยจัด
Fire is nothing compared to the desert heat.
มีคนทีพีลงมาด้วยหลอนจัด
You have to try that.
รอด เนี่ยขอบคุณเซราฟีนคุงไอ้ใช่ไหมครับเป็นปุ๋ยอ่ะ
มาดูพี่ตี้เล่นแล้วสบายตามากจนรถถังคันนั้นแหละ
อุ้ย <laughs> มันมีหลายคันนะครับมา ช่วยบอกได้ไหมคันไหนอีก มันมีหลายคันนะดิ โอ้โห ไม่ต้องเล่นนะผมบอกเลย taliyah ตัวนี้ เมนจัด เห็นไม่โดน อะไรมาก็โดนหินอุ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ แค่คิดว่าโยตารารถถัง <laughs> ขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจะพยายามฮะรถถังคันต่อๆไปฮะผมจะพัฒนา <laughs> เออร้านยากจริงนะเว้ยไม่รู้ว่าผมมีปัญหา